ผมว่าเศรษฐกิจประเทศไทยที่จะเดินไปข้างหน้าต่อไปนี้นะครับ ผมว่าประเด็นหลักเลยวันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับ การได้มาของวัคซีน นะครับ ความรวดเร็วที่ได้มานะครับ เราก็ต้องบริหารจัดการให้เสร็จโดยเร็วที่สุดเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า เรามีการใช้งบกระตุ้นเศรษฐกิจไปเนี่ยยังไงเราก็กลับไปอยู่ในรอบเดิม ก็มีการติดเชื้อสูงอีกถ้าเกิดวัคซีนไม่มานะครับ ผมคิดว่าปัจจุบันนี้เนี่ยท่านนายกขีดเส้นไว้ 120 วันนึงซึ่งผมเข้าใจว่าจะครบกำหนดประมาณวันที่ 21 เดือนตุลาคมเนี่ยนะครับ ความเป็นไปได้ก็ยังมีอยู่ แต่ผมว่าเริ่มยากนะครับ แต่ว่าดูจากตัวเลขการฉีดวัคซีน ดูจาก ตัวเลขที่วัคซีนเริ่มจะเข้ามานี่ก็มีความหวังขึ้นมานะครับ บางวันธรรมดาฉีดวันหนึ่งประมาณ 600,000 ซึ่งก็ถือว่าเยอะขึ้นแล้ว นะครับ ส่วนเรื่องของการควบคู่ไปกับการจัดหาวัคซีนคือเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ ผมว่าอันนี้เป็นประเด็นใหญ่นะครับถึงแม้ว่าเราอาจจะช้ากว่าประเทศคู่แข่งประเทศเพื่อนบ้านอยู่บ้างก็ตามที แต่ถ้าวันนี้เนี่ยเรามี ระยะเวลาที่ชัดเจนที่เราจะ ฉีดวัคซีนให้กับประชาชนคนไทยให้ครบ 70-80% เนี่ย เรามีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ infrastructure ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เยียวยาทางด้านเศรษฐกิจนะครับและความเป็นเตรียมพร้อมในการเปิดประเทศสำหรับภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ย ผมเชื่อว่า ประเทศไทยก็ยังเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยว และก็สวรรค์ของนักลงทุนนะครับ เพราะว่าความที่เราได้เปรียบเพื่อนบ้านเราหลาย ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ infrastructure development ทั้งหลาย ระบบ telecommunication system นะครับ แล้วก็การศึกษาพื้นฐาน ซึ่งเราก็น่าจะดีกว่าหลาย ๆ ประเทศในประเทศพื้นฐานนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถึงแม้เราจะเริ่มช้าเขาสักนิดนึงเนี่ยเราก็น่าจะยังมีความเป็นไปได้ที่ยัง catch up ได้ นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นวัคซีนต้องมาก่อนนะครับ